โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100% เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ @melotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน QR Code อันนี้ได้เลย สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้กับเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ สำหรับกิจกรรมวันนี้เนาะที่เราจะมารีวิวก็คือเป็นกิจกรรม Dutch Mill X กับ ROV เนาะ ก็เป็นที่เราสัญญาไว้ว่าเราน่าจะทำช่วงเสาร์อาทิตย์นี้แหละ ก็พอดีก็วันนี้ก็เลยได้ออกไปซื้อนมของแถวบ้านร้านป้าแถวบ้าน โอเค ก็เป็น skin ใหม่สุดเปรี้ยว Sweet Dream Silica นำรหัสบนกล่อง Dutch Mill ไปแลก Dutch Mill Box ได้เลย ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนจนถึง 30 ธันวาคมนี้นะ รายละเอียดก็ดูที่ Garena ROV Thailand ได้ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในเรียกว่าอะไรนะ ในหน้ากิจกรรมอันนี้กันเลยแล้วกัน คลิกเลย พอคลิกเข้ามาเสร็จเขาก็จะให้เราลงทะเบียนเนาะ ชื่อนามสกุล อีเมล เบอร์โทรศัพท์ อะไรอย่างนี้เนาะ ชื่อนามสกุล อีเมล เบอร์โทรศัพท์ เพศ แล้วก็ ความสนใจให้เลือกได้มากกว่า 1 คำตอบ มีสัตว์เลี้ยง ซีรีส์ภาพยนตร์ อาหาร ท่องเที่ยว เทคโนโลยี แฟชั่น สุขภาพ กีฬา แล้วก็เพลง คุณดื่มนมเปรี้ยวแบรนด์ใดบ้าง เลือกมากกว่า 1 คำตอบ นมเปรี้ยวดัชมิล แล้วก็โยเกิร์ตพร้อมดื่มเมจิบัลแกเรีย นมเปรี้ยวโฟร์โมสต์ แล้วก็นมเปรี้ยวไอวี่ แล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องด้านคำยินยอม ข้าพเจ้ายินยอมให้บริษัทเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลของข้าพเจ้า เพื่อนำมาเสนอสิทธิประโยชน์ต่างๆ และปรับปรุงการให้บริการในการวิเคราะห์ทางสถิติ และวิจัยทางการตลาด รวมถึงเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวให้แก่บุคคลภายนอกเพียงเท่าที่จำเป็น นโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นข้าพเจ้าไม่ยินยอมให้บริษัทจัดเก็บข้อมูลข้างต้น อันนี้ก็ไปเลือกตอบคำถามกันนะเนาะ ถึงจะกดแลกรางวัลทันทีได้ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราขอไปกรอกก่อนแล้วกันนะ เราก็กรอกเสร็จแล้วเขาก็จะขอรหัส OTP เนาะ แล้วเราก็กรอกรหัส OTP ลงไป เอามาละ โอเค ก็ประมาณนี้ ก็พอกรอกเสร็จก็เข้ามาในหน้านี้ การขอความยินยอมใช้ข้อมูลส่วนบุคคล ให้ความสำคัญกับการจัดการข้อมูลส่วนบุคคลของคุณ ทั้งนี้การีน่าขออนุญาตเก็บรวบรวม ใช้และเปิดเผยข้อมูลของคุณ โดยคุณสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามด้านล่างนี้ น่าจะประมวลผลข้อมูลของคุณกิจกรรมใดได้บ้าง ข้อ 1 คือการเก็บบันทึกข้อมูลเพื่อส่งของรางวัลกิจกรรม หรือเพื่อให้คุณสามารถแลกรับสิทธิ์ของรางวัลได้ด้วยตัวคุณเอง 2 การเก็บบันทึกข้อมูลของท่านเพื่อติดต่อในกรณีเชิญชวนเข้าร่วมกิจกรรมหรือการแข่งขันในอนาคต ข้อ 3 การส่งข้อความทางการตลาดที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมอื่นๆของทางการีน่า การีน่าจึงขออนุญาตเก็บรวบรวมข้อมูล ใช้และเปิดเผยข้อมูลของคุณ เพื่อให้คุณไม่พลาดโอกาสในการได้รับสิทธิประโยชน์ การรับรางวัล การเข้าร่วมกิจกรรมของทางการีน่า เพื่อให้คุณไม่พลาดโอกาสการเข้าร่วมกิจกรรมอื่นๆของทางการีน่า ให้คุณไม่พลาดโอกาสแคมเปญพิเศษและกิจกรรมทางการตลาดอื่นๆของทางการีน่า การีน่าจะเก็บรวบรวมของคุณเมื่อใด เมื่อคุณลงทะเบียนหรือเข้าสู่ระบบเว็บไซต์กิจกรรมที่คุณเข้าร่วมเท่านั้น มีโอกาสได้รับข่าวสารและการแจ้งเตือนในช่องทางใดได้บ้าง ก็ โอเค คุณมีโอกาสได้รับข่าวสาร ข้อความทางการตลาดผ่านทาง SMS อีเมล ทั้งนี้การีน่าจะดูแลปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของคุณภายใต้นโยบายความเป็นส่วนตัวของทางการีน่า โปรดอ่านเพิ่มเติมที่เว็บนี้ และหากต้องการใช้สิทธิ์หรือถอนความยินยอมเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลของคุณ โปรดติดต่อเจ้าหน้าที่ที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่ เรียกว่าอะไร อีเมลนี้เนาะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ อาจจะกดยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ได้เนาะ แต่เราคงกดยอมรับไปก่อนละกันในครั้งนี้นะ ก็กดไปตรงนี้ เขาก็บอกว่าทุกๆ2รหัสรับ1กล่อง Dutch Mill Box เนาะ ก็สแกนรหัสหรือกรอกรหัสจากกล่องนมเปรี้ยว Dutch Mill ก็คือสแกนเนาะ แล้วก็เอารหัสมาใส่ ก็เดี๋ยวลองไปทำให้ดูแล้วกันนะ ก็จะไปเริ่มจากการซื้อนมมาเนาะ จากข้างบ้านเราซื้อมา6กล่อง เพราะว่าทุกๆ2กล่องมันได้แค่1รหัสเนาะ เพื่อจะได้รับไอ้ กล่องเนี้ยที่จะเปิดสุ่มของ โอเค ถ้างั้น เดี๋ยวเราก็จะไปสแกนก่อน ในแต่ละกล่องนะ พอสแกนแต่ละกล่องเสร็จใช่ไหมมันก็จะมี อันนี้ขึ้นมา เราก็เอาตรงโคซองเนี้ยไปใส่ในกล่องข้อความอันนั้น เนาะก็มาใส่ตรงนี้เราก็จะได้อันนี้มา โอเคก็จะส่งรหัสสำเร็จแล้ว คุณได้รับ Dutch Mill Box จำนวน 1 กล่อง Dutch Mill Box จะถูกส่งไปยังกล่องข้อความในบัญชี ROV ของคุณภายใน 15 นาที แล้วก็ถ้าใครมีกล่องอีกก็กดแลก Dutch Mill Box เพิ่มเติมได้เลยนะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราลองไปดูในกล่องข้อความของเราดูแล้วกันเนาะ ว่าจะเป็นยังไง ถ้าใครมีเพิ่มเติมกดได้เลยนะเนี่ย แล้วก็จะใส่โค้ดได้อีก โอเค เดี๋ยวไป ใครเพิ่มเติมก็กดไปตรงนั้นใช่ป่ะ อันนี้ก็มากดตรงของข้อความนี่ Dutch Mill X ROV ดูซิจะได้อะไร ได้คัมภีร์ขั้นสูง โอเค เดี๋ยวเรามี 6 กล่องเนาะ เดี๋ยวเราขอไปเปิดเพิ่มอีก 2 นี่เรียกอะไร 4 กล่องก่อนเนาะ ดูซิว่าจะได้อะไร โอเคไหนลองดู อันนี้ซิได้อะไร ไหน โอ้คัมภีร์ทั่วไป โอ้ยเนาะ มาดูกล่องถัดไปกันเลยแล้วกันว่าจะออกได้เป็นอะไร อีตื่นเต้นชะมัดเลย ถ้าได้ skin ขึ้นมาจะดีใจมาก <laughs> คัมภีร์ทั่วไป โอ้ยคัมภีร์ทั่วไป โอเค โอ้ย กิจกรรมนี้มันแบบ <laughs> แต่มันดูสามารถดูของรางวัลได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง โอเค ทุกๆ2รหัสเนาะ ก็จะได้อันนี้ ก็ เดี๋ยวขอดูตรงอันนี้ของรางวัลในกิจกรรม และเงื่อนไขของกิจกรรม ของรางวัล skin สุดพิเศษจากนมเปรี้ยวดัชมิลหรือ skin ฮีโร่อื่นๆ และของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย <laughs> ก็เห็นมีแต่คัมภีร์ทั่วไปป่ะ แล้วก็คัมภีร์ขั้นสูง แล้วก็มี skin ทั้งหมด 4 skin มีไวโอเลต คีร่า กิลเดอร์ แล้วก็ซิลิก้าเนาะ อยากได้ซิลิก้าจัง สแกนและกรอกรหัสนมเปรี้ยวดัชมิลและรับ Dutch Mill Box เพื่อลุ้นรับรางวัลดังนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะว่าแต่ละ skin จะมีหน้าตายังไงบ้าง อันพร้อมแล้วไปดูกันเลย
Aim. Fire.
Look upon my might and despair!
Go. I
โอเคสำหรับ skin ก็มีประมาณ 4 skin นี้เนาะ ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ ต่อไปเป็นวิธีการรับ Dutch Mill Box ใน ROV ขั้นตอนที่ 1 กดเข้าไปที่คำสั่งจดหมายที่ไอคอนจดหมายบริเวณขวาบนของจอ ข้อ 2 เลือกแถบระบบ ข้อ 3 เลือกจดหมายชื่ออีเวนต์ Dutch Mill X ROV แล้วก็ข้อ 4 กดรับรางวัล ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับกิจกรรมนี้ สอบถามโปรดติดต่อที่ Facebook Fanpage เนาะ Dutch Mill Drinking Yogurt นมเปรี้ยว Dutch Mill ก็ ถ้าแบบสงสัยไหนก็ลองไปติดต่อดูได้นะ เรา น่าจะประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราอาจจะมารีวิว skin ที่เรามีเนาะ เรามีประมาณ 2 skin เดี๋ยวอาจจะรีวิวให้ดูไว้ท้ายคลิปงั้นพร้อมแล้วไปดูกัน นะครับ มาที่ skin แรกเนาะ เป็น skin ของกิลเดอร์ <laughs> ก็มาลองดูแล้วกันเนาะ skin กิลเดอร์ว่าเป็นยังไง ก็เอาส่วนตัวเราว่า skin เนี้ยเท่ชอบอยู่ละห้ามไปดูกัน ก็ปิดคลิปแล้วก็ไป โอเค เดี๋ยวมาดูที่ท่า warp มาก่อนแล้วกันเนาะ ชุบ โอเค คราวนี้ก็จะไม่มี creep มารบกวนสายตาแล้วเอามาดูที่ skill ต่างๆ อันนี้ skill 1 skill 2 skill 1 skill 2อันนี้ ulti นี่หว่า <laughs> ลืมกดเพลินหนึ่ง เอ้ย นี่เนี่ย เรารู้สึกว่าอันเนี้ยชุดสวย แต่ว่าพวก skill ต่างๆก็เหมือนเดิมนะสำหรับตัวนี้สำหรับ skin นี้ของกิลเดอร์ ชุบ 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 เนาะ นี่ skill 2 skill 1 skill 2 skill 1 ฮึบ ulti ก็เท่แหละสำหรับตัวนี้เราว่ามันเข้ากับกิลเดอร์มากเลย โอเค เดี๋ยวไปดู skin ถัดไปกัน ต่อไปเป็น skin ของคีล่านะ skin นี้ ชู น้องเท่อะเราว่าเซอร์โบเรารู้สึกว่าปกติน้องก็เท่อยู่แล้วเนาะ สำหรับตัวคีล่า โอเค แต่อันนี้จะดูเป็นสาวน้อยน่ารักลงมานิดนึง <laughs> โอเค ส่วนเอฟเฟกต์ warp ก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวจำไม่ได้ละไม่เล่น skin นี้นานจำไม่ได้ว่าถ้าเอฟเฟกต์ต่างๆเปลี่ยนเปล่านะ น่าจะไม่เปลี่ยนดูจากท่าโจมตีนะ เฮ้ยไอไหน อันนี้ เมื่อกี้คือ skill 2เนาะ จะทำให้คีร่าโจมตีระยะไกล นี่จุ๊บปุ๊บ อีกนิดนึง อันนี้ ulti จุ่มบุ้ง ปกติ ulti มันสามารถวิ่งทะลุผ่านสิ่งของได้ด้วยนะ เดี๋ยวดู นี่ ก็โอเคนะเราว่าชุดน้องน่ารักเลย เหมาะกับน้องคีร่าสุดๆไปเลย ชุบ skill หนึ่งเนาะแล้วถ้า skill หนึ่งกดอีกครั้งก็จะวิ่งเข้าหาตัวแล้วทำ damage ด้วยนะ ถ้าแบบโดนศัตรูก็จะติดสัญลักษณ์ไว้ แล้วถ้ากดอีกทีก็จะพุ่งเข้าหาศัตรูเองเลย โอ้เป็นแบบ assassin ที่เล่นค่อนข้างง่ายนะ ใครลองไปเล่นดูก็ได้นะสำหรับตัวนี้ แล้วว่า skin นี้ก็โอเคเลย โอเคเนาะสำหรับ skin นี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่มารับชมคลิปถึงตอนนี้ มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากสปอนเซอร์เพจแอดมินต้น TP7 กับ Melo Top Up ด้วยนะ โอเคครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะครับ